โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มแจกเพชรนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับ ก็ครบ 100 ไลค์แล้วนะครับ ก็จะมาสุ่มแจกเลยนะครับ 1 รางวัลนะครับ 1,000 กว่าเพชรนะ ผมจะทำการสุ่มเลยนะครับ คนนี้ก็ได้ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเติมให้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ